ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อน นี่เนาะพี่ใบทำผัดกะเพราปลาหมึกงานเพื่อนนี่นะ ผัดกะเพราปลาหมึกเด้อพี่น้องเผ็ดๆนะเพื่อนวันนี้ทำเผ็ดๆนะคะเพื่อน นี่เนาะ แซ่บๆผัดกะเพราปลาหมึก กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะเนี่ย เครื่องเคียงอะ ถั่วฝักยาวนะคะหอมหัวใหญ่นะคะ ใบกะเพรานะคะเพื่อน มีไม่เยอะนะคะเนี่ยปลาหมึกนะคะพี่น้อง นี่นะคะเพื่อน นี่เนาะสุกแล้วนะคะเพื่อนเราก็มาใส่ใบกะเพราเลยนะคะนางเอกของเรานะคะใบกะเพราพี่น้อง นี่เนาะ ใบกะเพรานะคะ ผัดนะคลุกนิดนึงนะเพื่อนคลุกให้กะเพรามัน เข้ากันนิดนึง โอ้ย ผัดมือเดียวไม่ถนัดนะคะพี่น้อง ชีวิตยูทูบเบอร์อย่างนี้เนี่ยเพื่อนกว่าจะได้แต่ละคลิปนะพี่น้องอืม ผัดยาก นี่เนาะเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนเพราะว่าพี่ใบชิมไปแล้วนะคะว่า รสชาติสุดยอดนะคะ นี่นะคะเพื่อนเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมกินแล้วนะคะเพื่อนนี่นะคะกินกับปลาเค็มพี่น้อง กินกับปลาช่อนทอดนะคะเพื่อนเนาะปลาช่อนนะคะปลาช่อนทอดกรอบนะคะเพื่อนนี่ก็ มันฝรั่งทอดกรอบนั่นเพื่อนนี่อืม นี่เนาะปลาช่อนสองตัวนะคะเพื่อนแล้วก็ผัดปลาหมึกตัวโตๆพี่น้องแซ่บแซ่บนะคะเพื่อน มาเดินนะคะใครไม่มีอะไรกินนะคะรสชาตินี้สุดยอดนะคะเพื่อน เสิร์ฟกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ อร่อยโพดโพนะคะมาเด้อพี่น้องโอ้ยแมงวันก็หลายพี่น้อง